สวัสดีครับกำลังนั่งรถไฟเข้าประเทศ Switzerland นะครับ หลังจากที่ขึ้นมาจากสถานีโคโลนตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ รอบตีห้าสี่สิบเก้านะครับ แล้วก็มาลงที่สตุตการ์ดแล้วก็เปลี่ยน interchange รถไฟมา ที่รถ intercity คันนี้เพื่อที่จะเข้าสู่ ใจกลางเมืองซูริกนะครับ ก็พูดเบาๆนะ ตรงโบกี้นี้เป็นโบกี้สำหรับห้ามใช้เสียงนะครับ ตอนนี้ก็ มุ่งสู่ชายแดนเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ผม คิดว่าน่าจะอยู่แถวชิงเกอร์เกือบสถานีสุดท้ายก่อนที่จะสู่ประเทศ Switzerland นะครับ ก็ไม่ได้รีวิวอะไรมาก ทุกๆการทุกๆขั้นตอนเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ในการขึ้นในการขึ้นในการซื้อตั๋วในการขึ้นรถไฟอะไรเงี้ยมันก็จะคล้ายๆกันหมดแต่ว่า เราอาจจะต้องแม่นยำในการดูเวลาดูชานชาลาอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะฮะเออก็ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นนะครับหลังจากเมื่อวานไป อัมสเตอร์ดัมมาแล้ววันนี้ก็กำลังเข้า Switzerland ก็จะ ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ประมาณสองคืนนะครับ สามวันสองคืนนะครับ ก่อนที่จะไปอินสบวกที่กลับออสเตรียอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเขต Switzerland แล้วนะครับ หลังจากผ่านซันเฮาเซนมา กำลังมุ่งหน้าสู่ซูริกนะครับ แล้วก็ผมก็ต่อรถไฟมา อันนี้ต่อที่สามแล้วนะ ก็พอรถไฟจากเมืองโคโลนมา ที่สตุตการ์ดก็เปลี่ยน interchange ด้วยตัวเอง แล้วก็มาลงที่ชายแดนที่ซานเฮาเซนก็นั่งจากซานเฮาเซนมาซูริกตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ซูริกแล้วนะครับครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ซูริกเรียบร้อยนะครับ โรงแรม Easy Hotel นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ฮะ หลาย ๆ โรงแรมเนี่ยที่ผมไปเที่ยวมาในยุโรป สาม ประเทศไม่มี reception เลยครับ เดี๋ยวมาดูที่นี่นะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับ ที่นี่ก็ ไม่มีเหมือนกันครับ มีไอ้ตู้นี้สองตู้นี้ครับ เข้ามาถึงนะฮะ กดเช็คอินครับ ใส่นามสกุลครับ แล้วก็ search ครับ ไม่มี reception เลยนะเดี๋ยวนี้ครับ ชื่อผมตรง confirm Booking ของผม ซึ่งเขาบอกว่าจะเช็คอินได้บ่ายสามนะครับ ตาม จอคอมพิวเตอร์นี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันบ่ายสองกว่านะครับ แล้วมันไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ้ยมันบ่ายโมงกว่า ผมมีรถไฟไปลูเซิร์น อ่าประมาณบ่ายสองกว่า ซึ่งเขาก็มี ตู้เก็บ luggage store ให้เราใช้บริการถ้าสมมติว่าห้องยังไม่พร้อมแล้วก็เข้าไปเลยครับ ก็จะมีตู้ล็อกเกอร์แบบนี้นะฮะ แล้วก็ใส่รหัสเลยครับ อย่าลืมรหัสนะครับ แล้วก็ล็อกรหัสไว้ แล้วพอเช็คอินถึงเวลาก็กลับมาเช็คอิน เราก็สามารถใช้ตู้ตรงนี้ได้นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับแทบไม่ต้องคุยกับคนผมผ่านมาสามโรงแรมไม่มีคนต้อนรับผมเลยมีแต่ระบบ มีแต่ระบบแบบพวกนี้ครับคือต้อง ต้องเรียนรู้ต้องอ่านออกต้องทำให้ได้หมดครับหลังจากที่เช็คอินแล้วก็ฝากกระเป๋าไว้ในล็อกเกอร์ที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็มี plan มี schedule ที่จะไปลูเซิร์นบ่ายสองโมงสิบเมื่อกี้ที่ผมรีบเนี่ยเพราะว่าผมกลัวไม่ทันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้รถไฟที่มาจากโคโลนที่มาถึงซูริกมัน delay เกือบเกือบชั่วโมงนะครับแล้วทีเนี้ยผมก็จองโรงแรมใกล้กับสถานีรถไฟไว้ ระยะเวลาประมาณสิบห้านาทีถ้าใช้เวลาเดินแบบเร่งๆนะผมก็มาถึงประมาณเกือบบ่ายโมงครึ่งผมก็รีบที่จะไป เช็คอินปรากฏว่าเช็คอินได้บ่ายสามนะครับไม่มีคนเลยนะฮะมีแต่คอมพิวเตอร์ครับผมคุยกับคอมพิวเตอร์แล้วก็มีล็อกเกอร์ให้ฝากกระเป๋านะครับซึ่งไม่มีคนไม่มีเจ้าหน้าที่เลยแต่ว่ามีวิธีการบอกให้อ่านรายละเอียดแล้วก็ฝากกระเป๋าแล้วก็วิ่งออกมากลับมาที่สถานีรถไฟ ซูริก เพื่อที่จะนั่งไปลูเซิร์นในระยะเวลา ในเวลาบ่ายสองโมงสิบอันนี้นะครับ ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีจากซูริกถึงลูเซิร์นนะครับวันนี้ก็จะเที่ยวกันตั้งแต่บ่ายสองโมงสิบถึงสามทุ่มเลยซึ่งสามทุ่มพระอาทิตย์ก็ไม่ตกนะฮะก็มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ผมมาถึง Switzerland อากาศเหรอก็เย็นๆพอเจ็บๆมือนะอากาศแบบว่า จับโทรศัพท์แล้วไม่รู้สึกอ่ะเออหนาวอยู่ปากผมเนี่ยแห้งมาตลอดแล้วนะฮะก็ยังไงก็ไปเจอกันที่ลูเซิร์นนะครับสวัสดีครับ รถไฟมาแล้วครับคันนี้แหละครับที่จะพาผมไปลูเซิร์นเดี๋ยวไปดูกันนะว่าลูเซิร์นจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถไฟก่อนตอนนี้ก็ถึงลูเซิร์นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกตามตรงนะว่าลูเซิร์นเนี่ยผมไม่ได้มีแผนแบบละเอียดเหมือนที่ผ่านๆมานะครับผมกะแค่มาแบบว่า sightseeing เห็นคนใน ชุมชนเห็นคนในเมืองลูเซิร์นว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไง ประมาณนี้พอผมไม่ได้แบบว่ากะจะไปเก็บตรงนู้นตรงนี้เหมือนที่ผ่านมาที่ออสเตรียหรือฮังการีหรือ เนเธอร์แลนด์หรือเยอรมันนะครับผมกะมาแค่แบบว่า มาดูกันว่าเออชาวลูเซิร์นเนี่ยมาเป็นชาวลูเซิร์นสักวันเนี่ยเขาจะ เขาจะอยู่ตรงไหนอะไรกันยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นทะเลสาบ ลูเซิร์นนะครับ นะตรงนั้นก็เป็นไฮไลท์นะตรงนั้นเป็นหอนาฬิกาคู่นะฮะของเป็นสัญลักษณ์ของเมืองลูเซิร์นเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Switzerland นะครับ นะฝั่งนู้นเป็น สะพานไม้ที่ เป็น attraction นะเป็นสะพานไม้ที่ ที่ยอดฮิตนะโอ้สวยมากเลย เดี๋ยวเราต้องไปดูกันแล้วฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานไม้ลูเซิร์นจุดสำคัญที่เป็นแลนด์มาร์คของเมืองลูซับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ จุดตรงนี้ไม่ยากนะครับออกมาจากสถานีรถไฟแล้วก็เลี้ยวซ้ายเดินออกมาข้ามถนนมาเลยครับก็จะเห็นสะพานไม้เก่าแก่มีระยะเวลาประมาณเกือบร้อยปีตอนนี้ก็อยู่ในสะพานไม้นะครับเป็นสะพานยอดฮิตฝนตกครับค่อนข้างเป็นอุปสรรค อุปสรรคต่อการเดินมากเพราะว่ามันฝนมันโดนหัวมันก็กลัวจะเป็นหวัดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ ว่า ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีร้านอาหารนะครับตั้งอยู่ริมทะเลสาบเลยนะครับ ก็ได้บรรยากาศครับตอนนี้อากาศหนาวแต่ว่าแดดมันก็พอช่วย ทำให้เราเนี่ย อบอุ่นขึ้นได้นะครับ มันก็จะมีอีกหนึ่งสะพานนะครับที่ สามารถข้ามกลับไปฝั่งสะพานต้นสะพานไม้ได้ถ้าเราไม่ได้ข้ามตั้งแต่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปจุดชมวิวนะครับอาจจะเดินประมาณสิบนาทีแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนอีกนะครับแหมก็ ค่อนข้างดีใจนะที่เราออกกำลังกายมาอย่างหนักนะท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่เหนื่อยเลยนะครับก็ยังไม่ได้ป่วยอะไร นะครับ ระหว่างทางที่จะเดินไปจุดชมวิวนะครับผมให้ดูน้ำมันเหมือนเป็นเขาทำเป็นเขื่อนนะครับและน้ำมันฟ้าสวยมากเลยอ่ะ คือมันเป็นทะเลสาบนะครับมันไม่ใช่น้ำเค็มนะครับแต่ว่าเออแบบมันเหมือนมันเป็น ทางกั้นที่เขาทำกั้นตรงสะพานนะครับ แล้วมันลงมากระทบกันเนี่ย น้ำใสสะอาดมากนะครับ สวยสวยมาก ชอบดูอะไรแบบนี้ไอเย็นนะครับถ้าไม่มีแดดเนี่ยโอ้โหที่ลูเซิร์นหนาวมากแต่แดดช่วยได้เยอะเลยครับ ก็ เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เดินขึ้นมาแล้ว โอ้ ทางชันอย่างเดียวเลยระหว่างทางมีดอกทิวลิปด้วยครับ ว้าว ดอกทิวลิปสวยอะนะ ดอกทิวลิปสวย โอ้โหดูระหว่างทางขึ้นไปครับ หอบเอากาศ พอได้เหงื่อครับ วัยรุ่นก็มา ปาร์ตี้ตรงนี้ โคตรสูงเลยนะครับ ผมขึ้นมา ในหอนาฬิกานะครับ ซึ่งขึ้นมาไกลแล้วนะเพิ่งกดกล้อง ยังไปไกลนะครับ โอ้ วิแค่นี้ก็วิวสวยนะ มันเหมือนเป็น ฟันเฟืองอะ ฟันเฟืองของ หอคอยนาฬิกา โอ้ดูทาง ชันมาก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ว้าว นี่ไง ระฆัง น่าจะสุดแล้วครับ ไม่มีทางไปละ อันนี้คือหลังคาครับ ตอนนี้เรากำลังจะ กลับลงไปนะครับโอ้โหชันมากเลยฮะ ลงยังไงเนี่ย โอ้ยชัน โอ้จริงวิวนี้โคตรสวยเลย เนาะ เกิดเหตุการณ์ฝนตกนะครับ ผมก็ไปหลบใน หอคอยอยู่นานเลยฮะ สามสิบ นาทีได้ เพราะว่ากลับไม่ได้ครับ ฝนตกหนักเลย ตอนนี้ก็ ลงไปปล่อยแล้วก็น่าจะกลับได้แล้ว นะครับ วันนี้ก็มาด้วยชุดแบบว่าไม่ได้จัดเต็มด้วย ก็อากาศเย็นมากเลยครับ เดี๋ยวกำลังจะเดินลงจากจุดชมวิวนะ หอคอย นะครับ อืม เขาลงทางนั้นกันเหรอ เออ ทำไมเราไม่ลงทางนั้นวะ